สวัสดีครับ พบกับผมถาวรศรีเสนพิลานะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Control C จำกัดนะฮะ ก็วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ช่วงนี้เราก็ได้พบกับวิกฤตไวรัสตัวโควิด-19 หรือโคโรนาไวรัสนั่นแหละ ซึ่งต้นตอก็ไม่แน่ใจว่ามาจากจีนหรืออิตาลีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ระบาดเข้ามาที่ไทยเราแล้วนะครับ มันก็เริ่มตั้งแต่เข้าไทยก่อน แล้วก็เริ่มแพร่กระจายไปยังจังหวัดต่างๆ คนก็ติดเชื้อจากคนสู่คนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ พวกเราก็มีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนก็ทำงานอยู่บ้าน หลายคนก็ออกไปทำงานบนความเสี่ยง ต้องซื้อหน้ากากอนามัย ต้องล้างแอลกอฮอล์เจลนะครับ ต้องมีหน้ากากสวมป้องกัน ต้องมีชุดถุงไม้ถุงมือ หลายคนก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับ หลายๆคนก็ระงับกิจการไว้ก่อนนะครับ เช่นร้านอาหารกลางคืน ผับบาร์ร้านเหล้า แม้แต่กลางวันเองก็กระทบนะครับ เช่นร้านเกมนะครับ ขอตบยุงแป๊บนึงนะ มันบินผ่านหน้าแล้วอึ๊บไปแล้ว ร้านเกมนะครับ ร้านกาแฟก็กระทบ ซื้อได้แต่ไม่ให้นั่ง ให้ซื้อกลับไปกินอยู่บ้าน ธุรกิจขนส่งมวลชนก็ได้รับผลกระทบ คนก็ไม่เดินทางไปไหนมาไหน ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าน้ำมันลงมากเหลือลิตรละ15 บาท เป็นประวัติการณ์ในรอบประมาณสัก10กว่าปีเลย ที่ไม่ได้เห็นน้ำมันราคานี้น่าจะเกือบ20 ปีนะครับ นานมาก คือไม่ได้เห็นราคาลิตรละ15 บาทนี่นานมาก แต่มันก็ไร้ความหมาย เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้น้ำมันจะ15 บาท ผมก็ไม่เติมไปไหนอยู่ดี ผมก็อยู่แต่บ้านนะครับ ก็มีแต่พนักงานผมที่เติมเล็กน้อยนะครับ พอได้มาทำงาน แต่ก็ไม่ได้ไปไหนกันต่อกลางคืนก็อยู่บ้านไม่ไปไหนนะครับ หลายอย่างก็กระทบนะ ทีนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า ผมทำบริษัทมาเนี่ย10 ปี ผมเคยเจอกับวิกฤตหนักๆมาเนี่ยประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกที่ผมโดนเนี่ยผมโดนในปีแรกที่ผมตั้งบริษัทเลย จังหวะนั้นน้ำท่วมกรุงเทพ แล้วผมเองเนี่ยหนึ่งเลยคือผมมีเงินน้อยมากในตอนนั้น ผมมีเงินแค่ประมาณหลักไม่กี่หมื่นหมื่นสองหมื่นหมื่นกว่าบาท ผมเหลือประมาณหมื่นกว่าบาท จังหวะที่น้ำมันท่วมนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยท่วมใหญ่ด้วย ท่วมหนัก ท่วมนานด้วย แล้วเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเช่าเขาอยู่ตอนนั้นผมเช่านะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เช่า แล้วเอาข้อมูลไปวางในเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้น แล้วเซิร์ฟเวอร์ตาย มีอันเป็นไปเลย เขาบอกว่าน้ำมันโดนฮาร์ดดิสก์หรืออะไรไม่รู้ตายเลย ข้อมูลผมหายหมด แล้วเว็บไซต์ผมเปิดทำการไม่ได้นะครับ เปิดทำการไม่ได้ ตอนนั้นผมก็ความรู้น้อยด้วย ผมไม่รู้วิธีที่จะเปิดเว็บใหม่ บนชื่อโดเมนเดิม หรือไม่รู้วิธีจะไปสร้างโดเมนใหม่ แล้วก็ทำ SEO ให้มันติดอันดับเหมือนเดิม ซึ่งผมมีความรู้น้อยมาก ทำให้ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่แบบง่อยๆ ไม่มีรายได้เลยประมาณ 3 เดือน 3 เดือนที่ไม่มีรายได้เลยเพราะเว็บมันตายคนเข้าไม่ได้ แล้วผมมีช่องทางหากินอยู่ช่องทางเดียวตอนนั้นก็คือเว็บไซต์ เกือบเจ๊งนะครับ ผมเกือบจะเจ๊ง หลังจากนั้นผมก็เรียนรู้แล้วว่าอะไรที่มันจะฆ่าผมในวันหน้า หนึ่งเลยคือความไม่รู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์ เรื่องเว็บ เรื่องการจดโดเมน เรื่องการวางแผนว่าถ้าเจออย่างเงี้ยเราจะไปไงกับมันต่อ เรื่องการทำ SEO เรื่องการสร้างฐานลูกค้าเนี่ยผมไม่มีความรู้ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะฆ่าเรา เราเกือบตายมาแล้วเพราะเราไม่รู้เรื่องเหล่านี้ จากนั้นมาผมศึกษาครับก็ศึกษาเรื่องการทำเว็บไซต์อย่างละเอียดเลย การทำ SEO นะครับ การทำ Marketing ฐานลูกค้าต่างๆ คือศึกษาแล้วก็เริ่มทำนะครับ ทีนี้ก็อยู่ไปได้อีกประมาณ 3 ปี 4 ปี ก็เจอวิกฤตครั้งที่ 2 วิกฤตครั้งใหญ่มาครั้งที่ 2 ตอนที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีม็อบหนักๆม็อบเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้ออะไรต่างๆ เสื้อฟ้าเสื้อขาวเสื้อหลายเสื้อมาก ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะหนักครับเป็นม็อบที่หนักตอนที่คุณประยุทธ์จะยึดอำนาจนะครับช่วงนั้นนั่นแหละที่จะทำรัฐประหารนั่นแหละผมได้รับผลกระทบเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยรายได้จากการขายซอฟต์แวร์ผมเองยังน้อยอยู่นะยังน้อยอยู่คือมันก็น้อยมากนะเดือนหนึ่งประมาณไม่ถึงหมื่นประมาณนั้นแหละประมาณหมื่นได้ประมาณหมื่นนิดๆนะครับแต่รายได้หลักๆของผมนี่มาจากการ training นะครับตอนนั้นนะมาจากการ training ซึ่งสถานที่หลักที่ผมไป training ไปเป็นวิทยากรสอนเนี่ยก็จะเป็นที่กรุงเทพเป็นกรุงเทพเป็นหลักพูดง่ายๆว่าสถานที่หากินผมคือกรุงเทพกลุ่มลูกค้าผมก็คือคนกรุงเทพทีนี้พอม็อบมันเกิดมันก็เกิดอยู่กรุงเทพผมก็ได้รับผลกระทบคนเรียนไม่มาเรียนเพราะว่าโอ้มีการยิงมีการเผามีการระเบิดอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนักเรียนก็ไม่มาเรียนสถานที่เช่าก็เขาก็ไม่เปิดให้เช่านะครับจากเดิมที่เปิดให้เช่าเขาก็ไม่กล้าให้เช่าเพราะว่ากลัวเหตุจลาจลกลัวอะไรต่างๆผมก็ได้รับผลกระทบหนักเข้าไปอีกนะครับหนักเข้าไปแล้วลูกค้าฐานแม้แต่ซอฟต์แวร์เองฐานลูกค้าส่วนใหญ่ผมนะฐานลูกค้าที่ใช้ซอฟต์แวร์ก็จะเป็นลูกค้าที่กรุงเทพปริมณฑลเป็นหลักเลยซึ่งก็ได้รับผลกระทบทีนี้หลังจากนั้นมาผมก็เกือบจะเจ๊งอีกเหมือนกันคือเงินเก็บเกือบหมด ผมก็ได้รู้แล้วว่าเราไม่ควรที่จะหาเงินอยู่จุดเดียว เราต้องกระจาย โดยเฉพาะกระจายไปหลายประเทศ ผมจึงเริ่มทำโปรแกรมให้รองรับหลายภาษานะครับ มีภาษาอังกฤษ มีภาษาลาว ภาษาไทย รองรับพม่าด้วยนะ ผมก็เริ่มที่จะตีตลาดต่างประเทศไว้รอเผื่อวันหนึ่งจลาจล หรือว่าไทยเป็นอะไรขึ้นมา หรือว่าประเทศไทยเศรษฐกิจพังไปเลย อย่างน้อยยังมีของประเทศอื่นค้ำยันผมไว้อย่างเงี้ยครับ ผมก็เริ่มคิดแผน จากนั้นผมก็เริ่มทำธุรกิจที่หลากหลายขึ้น มีหลายแบบนะครับ มีทั้ง มีให้เช่าบริการเว็บไซต์วางโดเมน มีทั้งที่เป็น Software as a Service มีทั้งแอปพลิเคชัน มีทั้งทำระบบให้ลูกค้าแล้วเรากินเปอร์เซ็นต์ในนั้น คือเราพยายามมีรายได้ที่หลากหลายรูปแบบเพื่อค้ำยันเราไว้ ถ้าธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งทีท่าไม่ดี ล้มลงอีกตัวอื่นยังยันเราไว้อยู่ให้เราไม่ล้มนะครับ ผมพยายามกัน ทีนี้สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกกว่าจะผ่านมาได้ก็หนักเหมือนกันนะ ตอนนั้นกระทบมากเพราะว่าเศรษฐกิจด้วย ตอนนั้นเศรษฐกิจไทยก็ค่อนข้างที่จะดิ่งนะครับ ดิ่งเลยนะ นักลงทุนต่างชาติก็หนีแล้วคุณประยุทธ์เข้ามาก็มายึดอำนาจ เสียเข้าไปอีกนะครับ มันก็เสียความเชื่อมั่นในต่างชาติอะไรต่างๆ มันก็กระทบ SME ตัวเล็กๆอย่างผม รัฐไม่มีมาตรการที่จะมาช่วยพวกเราเลย เราเป็นแค่ SME ตัวเล็กๆที่รายได้ เดือนหนึ่งไม่ถึงแสน เราจะเอาตัวรอดไปได้ยังไง เราก็ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ผมก็ไม่รู้นะว่ารัฐมีมาตรการที่จะช่วยเหลือยังไง เพราะไม่ได้ประกาศออกทีวีหรือว่าออกสื่อที่มันชัดเจน แล้วผมก็ไม่ได้ไปหาข้อมูล คือมันอาจจะมีแหละผมก็ไม่รู้นะอาจจะมีก็ได้ แต่เราไม่ได้เห็นประกาศอย่างชัดเจนนะฮะ เราก็เลยต้องพึ่งตัวเองไปก่อน ทีนี้ครั้งนี้หนักจริงๆ ครั้งนี้เราโดนไวรัสเล่นงานเนี่ย มันไม่ใช่แค่กรุงเทพ มันไม่ใช่แค่ประเทศไทย มันคือทั้งโลก มันคือทั้งโลกเลยตอนนี้ หนักจริงๆนะ ผมพูดจริงๆว่าหนัก รายได้ผมเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่ามีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไป เริ่มเห็นตั้งแต่เดือนธันวา ตั้งแต่ตอนไวรัสอู่ฮั่นเริ่มแล้ว เริ่มมีแววแล้ว มาถึงตอนนี้เดือนมีนา ปลายมีนาแล้วด้วย ไวรัสโคโรนาก็บุกกระจายทั่วประเทศ หลายจังหวัดปิดตัวไม่ให้คนเข้าออก หลายประเทศปิดตัวไม่ให้คนเข้าออก การค้ากระทบเศรษฐกิจทรุด คนจำนวนมากได้รับผลกระทบหนักมาก แล้วรัฐก็ไม่ได้จะเยียวยาอะไรเราด้วย ธนาคารเองก็ไม่ได้มีว่าจะผ่อนปลนเรื่องหนี้สินด้วย ไม่ได้ว่าเฮ้ยไวรัสนะงั้น พักหนี้ก่อนพักหนี้ไปก่อนสัก ปีนี้เลยทั้งปีเพราะหลังจากไวรัสมันผ่านไปได้เนี่ย สิ่งที่เราต้องเผชิญคือปัญหาเศรษฐกิจมันมาแน่ มันมาแน่เพราะว่า คนตอนนี้จะล้มแหลไม่ล้มแหลเยอะ รัฐก็ไม่ได้มีเงินมาให้เรา เราก็ต้องพึ่งตัวเองแล้วเราจะพึ่งตัวเองยังไง ในเมื่อของที่เราผลิตมาขายมันก็ขายไม่ออก หรือแม้แต่คนที่เป็นร้านค้าร้านขายต่างๆก็ไปซื้อของไม่ได้ห้างก็ปิด คนก็ไม่ใช้เงิน แล้วเขาก็ไปมาหาสู่ลูกค้าก็ลำบากเช่นจะส่งเซลล์เข้าไป present ระบบเช่นผมขายโปรแกรมแล้วส่งเซลล์เข้า present ลูกค้าเนี่ยก็ไปไม่ได้ลูกค้าไม่ต้อนรับ ช่วงนี้นะครับเซลล์เราก็ไปขายของไม่ได้ คือ marketing ก็ไปออกบูธไม่ได้ออกตลาดไม่ได้สำรวจตลาดไม่ได้ มันมีหลายอย่างมากที่เราถูกจำกัด นะครับ พูดง่ายๆว่าตอนนี้เหมือนเราทำการค้า อยู่ระหว่างที่มีสงคราม แต่นี่ไม่ใช่สงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เหมือนที่เคยเป็นมานะครับ นี่คือสงครามระหว่างมนุษย์กับเชื้อโรค ที่เรามองไม่เห็น มันเป็นความท้าทายอย่างมากผมว่านี่คือความ ท้าทาย ที่มนุษยชาติจะต้อง ผ่านไปให้ได้โดยเร็วที่สุด หลังจากนี้เราต้องมาเจอปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจต่ออีก ผมไม่รู้ว่า เงินที่ผมพอมีอยู่เนี่ย มันจะยันไปได้อีกนานแค่ไหน ครับแต่ผมก็คิดว่า เราจะผ่านมันไปให้ได้นะครับเราจะผ่านไปให้ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เห็นมาตรการอะไรเลยที่รัฐจะช่วยเรา หรือที่จะแบ่งเบาภาระของเราลง ก็ไม่มีเลย นะไม่มีเลย เท่าที่ผมทราบมานะ แม้แต่หน้ากากหรืออาหาร เราก็ต้องหาเองหน้ากากเราก็ไปซื้อเองแพงด้วยนะ เจลล้างมือเราก็ต้องหาเอง ไม่ได้มี ส่งมาจากภาครัฐมาให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านเอามาแจกลูกบ้านไม่ได้มีนะครับ จริงๆควรจะทำอย่างนั้น นะครับส่งมาที่อำเภออำเภอส่งมาที่ตำบลตำบลส่งมาที่หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีหัวหน้าหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละก็เอามาแจกลูกบ้านมอบให้แก่ลูกบ้าน มันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ เราก็ผมเองนะผมก็คิดว่า ผมจะไปหวังพึ่งอะไร กับรัฐไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าผมจะเสียภาษีอยู่ตลอดก็ตาม แต่ก็หวังพึ่งอะไรเขาไม่ได้ ก็ต้องพึ่งตัวเองนี่แหละ ยังไงก็ตามนะครับผมเชื่อว่า สุดท้าย พวกเราทุกคนจะผ่านสถานการณ์อย่างนี้กันไปได้ และแม้แต่ผมเองผมก็เชื่อว่า ผมจะผ่านมันไปได้ ก็พยายามกันไปนะครับดิ้นรนกันไป แล้วก็อะไรที่เรา safety ได้เนี่ยก็ safety ก่อนในช่วงนี้ ทรัพย์สิน อะไรที่อยากได้ก็อย่าเพิ่งอยากได้ ลดความอยากได้ ส่วนหนี้สินตอนนี้ก็ต้องประนีประนอมกับเจ้าหนี้ ถ้ามีนะ แต่ผมไม่ได้มีหรอก ผมไม่ได้มีเจ้าหนี้นะ ผมไม่ได้กู้แบงค์ด้วย เพราะผมกู้ไม่ได้ แต่ก่อนนะผมกู้ไม่ได้ ผมก็เลยไม่ได้กู้นะฮะปัจจุบันนี้รู้สึกว่าแบงค์มาหาผมทุกวันทุกวันเลย มาตลอดเลยแบงค์นั้นแบงค์นี้มาเสนอให้ผมกู้ แต่ผมก็ไม่กู้ เพราะผมมีเงินแล้ว ผมมีเงินสดอยู่ในมือจำนวนหนึ่งแล้ว ที่ผมวางแผนไว้แล้วว่า ต่อให้ผมไม่มีรายรับเลย ต่อให้ไม่มีเลยนะฮะเงินที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้มันก็พอจะยันผมได้ประมาณเป็นนานอ่ะ เป็นปีๆเลยประมาณสัก2-3 ปีนะครับค้ำยันผมอยู่ได้เป็นหลักหลายปี โดยไม่มีรายรับเลยนะฮะซึ่งเราก็คงมีความมั่นคงอยู่ประมาณนั้น แต่ถ้ามีรายรับเข้ามาบ้างแล้วก็ไปต่อได้อีก สิ่งที่ผมพยายามอย่างที่สุดคือผมจะต้องไม่ล้ม ผมเคยล้มมาแล้ว ผมล้มจนเกือบจะลุกไม่ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้แล้วว่าพลังอำนาจของเงินสดมันมีค่ามาก ผมเลยต้องมีเงินสดในบัญชีไว้ เพื่อยันกับสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึง เราไม่รู้หรอกวันดีคืนดีอาจจะเกิดสงครามก็ได้ วันดีคืนดีแผ่นดินไหว ก็เป็นไปได้ วันดีคืนดี ความรู้หรือ product ที่เรามีขายเนี่ยคนอาจจะไม่อยากได้แล้วนะถ้าเช่นเกิดสงครามหรือเกิดวิกฤตหนักๆเนี่ยไอ้ซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยไม่ได้มีใครอยากได้แล้วนะครับ คนต้องการอาหารยาเครื่องนุ่งห่ม เวชภัณฑ์เหล่านั้นที่จำเป็นนะครับสิ่งที่มันไม่ถึงกับจำเป็น มันก็จะอยู่ยากนะเพราะฉะนั้น เงินสดในมือสำคัญมาก ผมพยายามนะครับที่จะ คือบางทีลูกน้องหรือพนักงานผมอาจจะไม่เข้าใจนะว่าทำไม คือทางบริษัทเองเนี่ยใช้เงินแบบแลดูประหยัดมากเลยนะครับโต๊ะเก้าอี้หรืออะไรต่างๆ ที่เราจ่าย เราดูประหยัด เราดูแบบใช้แบบเรียกว่า safety มาก ซึ่งเหตุผลจริงๆ คือผมต้องการให้มีเงินตุนไว้ มีเงินสำรองจำนวนเยอะ เพื่อที่ให้พนักงานทุกคนไม่ต้องตกงาน ในวันที่สถานการณ์เลวร้ายมันมา ผมสามารถที่จะจ่ายเงินเดือนพวกเขาไปได้เรื่อยๆ โดยที่พวกเขาก็ไม่ต้องตกงาน พวกเขายังมีงานทำเศรษฐกิจโลกสิ่งภายนอก ไม่ได้ทำให้พวกเขาต้องโดน lay off ซึ่งเราเห็นมาแล้วเยอะแยะบริษัทมากมาย lay off พนักงาน เนี่ยเจอโคโรนาเจอไอ้เจ้าโควิดเข้าไปเนี่ย บริษัทบางแห่ง ปิดกิจการเลยโละพนักงานเป็นหมื่นคน ล่าสุดสายการบินอะไรนะโละพนักงาน 6,000 กว่าคน หรือบางแห่งไม่ได้โละออกแต่พักก่อนก็มี พักงานพนักงานเงินเดือนก็ไม่ได้ด้วยพนักงานก็ไม่มีอันจะกิน คนตัวเล็กตัวน้อยรายได้วันละ 300-400 อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ในกรุงเทพก็กลับบ้านนอกที่อีสานบ้างที่ ภาคเหนือภาคใต้บ้างก็กลับบ้านนะครับก็กลับบ้าน พอกลับบ้านก็มันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ดีเพียงแต่มันเซฟลง นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเป็นเจ้าของบริษัทต้องคำนึงอยู่ตลอดเนี่ยก็คือเรื่องความเป็นอยู่ของพนักงาน นะครับพวกเขาจะต้องมีกิน ทุกวัน พวกเขาจะต้องกินอิ่ม นั่นคือหน้าที่ที่ผมต้องคิด เสมอเพราะว่า เราเป็นเจ้าของเราไม่ใช่แค่ เป็นหัวหน้าคน แต่เราเป็นเหมือน พ่อแม่เป็นเหมือนคนที่แบกชีวิตพวกเขาอยู่บนบ่า ไม่รู้นะอันนี้มุมผมนะผมเป็นเจ้านายที่ ไม่ได้มีความสุขถ้าเห็นลูกน้องไม่อิ่ม นะครับถ้าเห็นลูกน้องลำบาก ผมก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้นะผมก็ต้องคิด ทำยังไงพวกเขาจะ กินอิ่มมีอนาคตที่ดีคือไอ้เงินเดือนมหาศาลเราให้ไม่ได้หรอกผมให้ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะผมเป็นบริษัทเล็กๆที่รายได้ไม่เยอะ นะครับผมให้เงินเดือนคนเยอะมากไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเติบโตขึ้น เรามีรายได้ที่เยอะขึ้นกว่านี้เราไปได้กว่านี้ ไอ้เรื่องเพิ่มเงินเดือนให้ได้ ในระดับที่ดีเนี่ย ก็ให้ได้นะครับก็ให้ได้ เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าพนักงาน ฟังผมอยู่ก็อยากให้ ช่วยกันนะครับพัฒนาตัวเองช่วยกันในหลายๆเรื่องตรงไหนที่เราจะช่วยกันได้เราก็ช่วยกัน อะไรที่มันจะเพิ่มรายได้ให้แก่องค์กรได้ เพราะสุดท้ายคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือตัวคุณเองรวมถึงผมด้วย นะครับ มันก็ได้ร่วมกันมันไม่ใช่ว่าได้อยู่คนเดียว โอเคก็เป็นคลิปหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าแล้วก็ให้กำลังใจ ทุกๆคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้ ผู้ติดโควิดไวรัสเนี่ยทะลุ 1,000 คนไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยพยากรณ์ไว้เมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วผมพยากรณ์จำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสเนี่ย จากอดีต 7 วันย้อนหลัง วันนั้นเนี่ยผมเริ่มพยากรณ์เมื่อวันที่ 23 มีนาคม วันนี้ 26 ผมพูดไว้เมื่อ 3 วันที่แล้ว ผมได้โพสต์ลงใน Facebook ไปว่า เมื่อ 7 วันก่อน เมื่อนับจากวันที่ 23 นะ เมื่อ 7 วันก่อนลงไปอีก ก็ประมาณสักวันที่ 16 17 อะไรประมาณนั้นนะ มีผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่ 144 คน แต่ในวันนี้ 400 กว่าคน มันเพิ่มขึ้น 3 เท่า ดังนั้นผมจึงคำนวณคาดคะเนไว้ว่าอีก 7 วันล่วงหน้า ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 29 เดือน 3 ปี 2020 หรืออีก 3 วันข้างหน้า นั่นแหละ จะมีผู้ติดเชื้อประมาณ 1,200 คน ก็มีคนว่าผมคำนวณเวอร์ไป อย่างนั้นอย่างนี้โอเวอร์ มันเกินจริง ผมไม่ได้พยากรณ์เกินจริงนะครับ ผมพยากรณ์จากข้อมูลย้อนหลังกลับไป 1 สัปดาห์ การเติบโตอัตราผู้ที่ติดเชื้อมันมากขึ้นถึง 3 เท่านิดๆ ดังนั้นอีก 7 วันข้างหน้ามันก็ต้องโตอีก 3 เท่านิดๆ ถ้าเราควบคุมไม่ได้เลย ถ้ากราฟเอียงในแนวเดียวกัน ซึ่งตอนนี้พันแล้วนะ เผลอๆวันพรุ่งนี้ก็ถึงยอดที่ผมพยากรณ์ไว้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น ผมก็ไม่อยากจะพูดว่ารัฐบาลมีวิธีการจัดการที่ยังไม่ดีพอ ผมก็ไม่อยากจะพูดคำนั้นนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าคนที่มันอยู่หน้างานเนี่ยเหนื่อยนะฮะ คนที่อยู่หน้างานไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ เขาเหนื่อยขนาดไหนในการควบคุม ไม่ให้เชื้อโรคมันระบาดไปกว่านี้ ควบคุมคนไม่ให้รวมตัวกัน ทั้งตามสถานีขนส่งตามห้างร้านตามที่ต่างๆ คือคนที่เขาพยายามทำตรงนี้เขาเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะไปพูดว่าผู้ที่เขาทำงานมันห่วย เราไม่อยากจะพูดอย่างนั้น คือเขาทำงานดีนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย คือภาครัฐเองผมว่ามาตรการอะไรต่างๆ ก็ยังไม่ชัดเจนพอนะฮะเหมือนกับคิดไม่รอบคอบ เหมือนกับตอนที่ไปปิดห้างที่กรุงเทพสั่งปิดห้างปิดโน่นปิดนี่ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น คนก็ออกจากกรุงเทพ พอคนออกจากกรุงเทพเกิดอะไรขึ้น คนต่างจังหวัดก็โดนไปด้วย โดนปิดห้าง โดนปิดสถานที่อะไรต่างๆ เต็มไปหมด แล้วสุดท้ายก็ อาหารมันก็จะแพงไอ้นั่นทุกอย่างมันกระทบกันไปหมด มันเป็นห่วงโซ่ไปหมดเลย เหมือนกับแตะตรงโน้นกระทบตรงนี้ แตะตรงนี้กระทบตรงนั้น คือผมก็เข้าใจนะครับไอ้เรื่องการปิดเมืองหรือว่าปิดประเทศเนี่ยมันทำได้ยาก ทำได้ยากมาก ยากมากจริง แต่สุดท้ายก็ทำ สุดท้ายก็ทำเห็นไหมก็ปิดเมืองแล้วไอ้ทางภาคเหนือนะหลายๆจังหวัดก็ปิดเมืองแล้ว ปิดจังหวัดเลยนะครับ ไม่ให้เข้าออก แม้แต่ประเทศไทยอีกสักหน่อยก็ปิดประเทศ จนได้ เห็นไหมสุดท้ายก็ทำ สุดท้ายก็ทำอยู่ดี แล้วทำไมไม่ทำซะแต่แรก รอให้มันขนาดนี้แล้วค่อยมาทำเนี่ยมันหนักแล้ว มันสาหัสนะครับ ยังไงก็ทำอยู่ดี เด็ดขาดไปเลย เหมือนตอนลุงมารัฐประหารตอนนั้น ลุงเด็ดขาด ลุงเอาจริงเลย ลุงเอาเลย มันก็จบ ปึ้ง ตุ้มเดียวมันก็จบ เห็นไหม แต่ครั้งนี้ผมเข้าใจมันเป็นเรื่องของโรคระบาด มันไม่ใช่การที่จะไปเอาปืนไปจี้ได้ สั่งการได้ มันไม่ได้นะครับ นี่คือมันคือเชื้อโรคเลย ตอนนี้หนักจริงๆนะ ทะลุ โอ้ พระเจ้า ไม่จริงใช่ไหม ประมาณ 1,100 แล้วอ่ะ ประมาณ 1,100 แล้ว เอาละครับ ทิ้งท้าย ผมอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าสิ้นหวังนะครับ ผมเองก็เคยผ่านเหตุการณ์หนักๆมาแล้ว แต่มันไม่หนักเท่าครั้งนี้หรอก แต่ก็หนักระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่ง ผมเชื่อว่า ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับ ฟ้าหลังฝนจะสวยงามเสมอ ในวันนี้เราอาจจะเจอกับสิ่งที่หนัก แต่สักวันหนึ่งนะครับ แสงสว่างจะมา เราอยู่กับความมืดไปอีกสักพัก ไม่นานหรอกครับ ไม่นานเกินรอ แสงสว่างจะมา แล้วพวกเราก็จะกลับมาสู้กันกับธุรกิจของเราต่อ ผมในฐานะเป็นเจ้าของ SME เป็นเจ้าของธุรกิจซอฟต์แวร์นะครับ ก็ขอใจช่วยทุกท่าน เราจะผ่านพ้นไปได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะไปปลุกใจอะไรยังไงนะ ผมก็เพียงแต่อยากจะมาเล่าให้ฟัง มีหลายๆคนเลยเพื่อนผมตอนนี้ที่ลำบากมากนะครับ ทำธุรกิจเทรนนิ่งก็ไม่มีลูกค้ามาเรียน ไม่มีใครจ้างไปสอนแล้ว เพราะตอนนี้ลำบากนะฮะ หรือแม้แต่อีกเพื่อนคนหนึ่งก็ทำร้านกาแฟ ก็หนักหนักเหมือนกัน ตอนนี้จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่แล้ว ไหนจะค่าเช่า ไหนจะค่าไอ้ดอกเบี้ยธนาคารอีกนะ โดนหลายเรื่อง โอเคนะครับ ทิ้งท้ายก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพ พักผ่อน ลดจุดเสี่ยง ลดทุกสิ่งที่มันเสี่ยงได้ก็ลดลงนะครับ ดูแลตัวเองเยอะๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ พบกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้า